นับจากวันที่ ChatGPT AI Chatbot ที่สร้างความฮือฮาเปิดตัว
I'm doing fantastic.
ผ่านมาเพียง 1 ปีกว่าๆ
Thanks for asking.
จาก GPT
How about you?
3.5 จนมาถึงเวอร์ชันล่าสุดกับ GPT 4o
But I really am not sure.
ระบบที่ สามารถประมวลผลอย่างรวดเร็ว
This side AC.
สื่อสารด้วยเสียงเหมือนคุยกับมนุษย์กำลังพลิกโฉมภาพฝันที่อยู่ในหนังสู่โลกความเป็นจริง ขณะเดียวกันบริษัทเทคโนโลยีระดับโลกหลายแห่ง ต่างพัฒนาระบบเพื่อนำมาใช้ตอบโจทย์การทำงานด้านต่างๆ และล้วนนำปัญญาประดิษฐ์หรือ AI มาเป็นส่วนหนึ่งของการใช้งาน การพัฒนาของเทคโนโลยีที่รวดเร็วนะครับกำลังสร้างความท้าทายให้กับหลายประเทศทั่วโลกครับ โดยเฉพาะศักยภาพของ Generative AI ที่ช่วยประมวลผลด้วยเวลาอันสั้น ขณะเดียวกัน Generative AI ก็ทำให้เกิดความเสี่ยงนะครับทำให้กังวลทั้งในด้านการละเมิดลิขสิทธิ์ และก็สร้างข้อมูลที่บิดเบือนจนเข้าใจผิดได้ครับ เรื่องนี้ทำให้ประเทศต่างๆ มุ่งเป้าไปที่ซิลิคอนวัลเลย์ในสหรัฐนะครับ ส่งนักการทูตเทคโนโลยีไปประจำที่นั่น เป็นตัวกลางในการประสานงานร่วมกับบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ เพื่อที่จะทำงานให้สอดคล้องกับนโยบายและความมั่นคงของแต่ละประเทศครับ บริษัทเทคโนโลยีเรียกได้ว่าตั้งแต่ A ถึง Z เลยนะครับ เช่น Apple Google Intel Meta Microsoft Netflix จนถึง Zoom ต่างปักหลักตั้งสำนักงานในซิลิคอนวัลเลย์ด้วยความเป็นศูนย์กลางด้านนวัตกรรมเทคโนโลยีใหญ่ระดับโลกทำให้พื้นที่แห่งนี้กลายเป็นศูนย์กลางของการทูตเทคโนโลยีไปโดยปริยาย เมื่อเทคโนโลยีเติบโตแบบไร้ขีดจำกัด และเริ่มนำมาใช้เป็นเครื่องมือในการคุกคาม กระทบต่อความมั่นคง เป็นสัญญาณให้รัฐบาลตื่นตัว ปรับนโยบายทั้งในและต่างประเทศให้เท่าทันสถานการณ์โลก นอกจากการส่งผู้แทนไปประจำในประเทศต่างๆ ซึ่งเป็นการสานสัมพันธ์ในระดับภาครัฐ การขับเคลื่อนงานด้านเทคโนโลยี คือมิติใหม่ที่ขยายงานการทูตสู่ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม กลายเป็นหนึ่งในผู้ที่มีบทบาทสำคัญในเรื่องนี้ เกิดเป็นมาตรการที่มีประเทศนำร่องสู่การทูตเทคโนโลยีแล้ว คือร่างยุทธศาสตร์นโยบายต่างประเทศที่เน้นเทคโนโลยีโดยเฉพาะ แต่งตั้งทีมงานหรือสำนักงานเฉพาะในกระทรวงการต่างประเทศดำเนินนโยบายต่างประเทศด้านเทคโนโลยี แต่งตั้งทูตด้านเทคโนโลยี ดิจิทัล หรือไซเบอร์โดยเฉพาะ ชื่อของทูตเทคโนโลยีปรากฏขึ้นครั้งแรกในปี 2017 นะครับที่เดนมาร์ก แคสเปอร์ คลายถือว่าเป็นนักการทูตเทคโนโลยีคนแรกของโลกที่ได้ทำหน้าที่นี้ครับ หลังจากนั้นประเทศต่างๆ ก็ส่งนักการทูตเทคโนโลยีไล่เรียงกันมา รวมแล้วขณะนี้มี 18 ประเทศนะครับที่แต่งตั้งนักการทูตเทคโนโลยีอย่างเป็นทางการครับ แคสเปอร์ คลายเคยกล่าวบนเวทีของ Google ว่าพลังของแพลตฟอร์มออนไลน์กำลังชี้นำทิศทางของโลก จึงเป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องมีทูตเทคโนโลยีมาทำงานโดยเฉพาะ
That technology is going to be one of the main drivers for global development. It's going to have a lot of positive effects, but it might also have a couple of challenges along the way. In other words, technology will be defining the winners and losers of tomorrow, but it will also define sort of the foreign policy or international relations of this world. Also balance of power, where I think things like machine learning, artificial intelligence, perhaps even IoT, is going to be as important as conventional weapons or even nuclear weapons. So the mindset of looking at technology from a foreign policy point of view goes to the core of this initiative.
บทบาทหลักของนักการทูตเทคโนโลยี คือการเจรจาร่วมกับบริษัทเทคโนโลยี เพื่อวางแนวทางป้องกันภัยคุกคามออนไลน์ ตัวอย่างที่ชัดเจนคือหลังจากสหภาพยุโรปออกกฎหมายตลาดดิจิทัล และกฎหมายบริการดิจิทัล ในการกำกับดูแลการให้บริการของแพลตฟอร์ม ผู้แทนจากสหภาพยุโรปซึ่งดูแลกฎหมายจึงต้องมาเจรจาร่วมกับบริษัทเทคโนโลยี เพื่อสร้างความเข้าใจร่วมกันถึงขอบเขตของกฎหมายโดยสหภาพยุโรปได้จัดตั้งสถานทูตในซิลิคอนวัลเลย์เมื่อปลายปี 2022 เช่นเดียวกับสหประชาชาติที่แต่งตั้งทูตเทคโนโลยีคนแรกในปีเดียวกัน ประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐ จีน รัสเซีย และอินเดีย แม้จะไม่มีการแต่งตั้งทูตเทคโนโลยีในเวลานี้ แต่กระทรวงการต่างประเทศได้จัดตั้งสำนักงานเฉพาะ สะท้อนถึงการให้ความสำคัญกับนโยบายเทคโนโลยีกับการต่างประเทศโจทย์สำคัญของการจัดตั้งส่วน
Hello, everyone.
งานเหล่านี้
It is a
คือการมีทรัพยากร
you, the you aren't.
รวมถึงบุคลากรที่มีองค์ความรู้
I moved to California when tech is the way we understand tech.
ซึ่งเป็นเครื่องมือ สำคัญที่จะขับเคลื่อนงานเชิงนโยบาย
This is how these companies are working. Turned out a little bit differently.
สื่อสารกับบริษัทต่างๆเพื่อรักษา
And in school back in the 1990s,
ผลประโยชน์ร่วมกัน และกำลังส่ง สัญญาณว่าไทยมีความพร้อมในด้านนี้แล้วหรือไม่
but to build one of our trucks, it required components from 500,000 companies. Completely decouple that will probably never happen.
ธรณินทร์ เทพวงศ์ข่าวเจาะย่อโลก ไทย PBS
But when it comes to technology, quantum technology,
รายงาน